ครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข้อมูล map MMORPG ใน Roblox นะครับ Sword and Dungeon นะสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ 20 กันแล้วนะครับ ก็ครบรอบ 5 เดือนนะครับที่เราได้พัฒนา map นี้มาอย่างจริงจังนะครับ และในสัปดาห์นี้เราทำอะไรกันมาบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับผมทำนะครับเกี่ยวกับระบบชุดเกราะนะครับทั้งหมดเลยนะซึ่งระบบชุดเกราะนะครับก็จะมีอยู่ 5 ระดับด้วยกันนะครับ เริ่มจากผ้า copper หรือว่าทองแดงนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กนะแล้วก็เป็นทองนะครับ แล้วก็เป็นเพชรระดับจะไล่ตามนี้นะครับ ความสามารถจะเห็นได้ชัดเลยว่าเลือดนะครับ defense แล้วก็หลบหลีกเนี่ยจะเป็น 3 ค่าหลักของชุดป้องกันนะครับ ซึ่งชุดป้องกันเนี่ยก็สามารถสวมใส่ได้โดยการกดตรงนี้กดแล้วก็สลับแบบนี้ได้เลยนะครับ สวมใส่ได้เลยนะซึ่งในแต่ละชุดเกราะเนี่ยก็จะมีเลเวลบอกด้วยนะครับ ก็คือเลเวลเนี่ยเป็นเลเวล1เห็นไหมถ้าเกิดเป็นชุดเลเวลเพชรเนี่ยจะเป็นเลเวล45 อะไรทำนองนี้ ในส่วนของโมเดลเนี่ยจะไม่มีนะครับ อันนี้ผมปรึกษาคนใน Discord ในกลุ่มแล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นนะครับ ที่จะมีโมเดลแบบว่าชุดเกราะมาใส่อะไรแบบนี้นะครับ ถึงมันจะเท่ก็ตาม แต่มันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่า map นี้นะครับผมให้อิสระในการแต่งตัวจากภายนอกเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ามันอาจจะไปบดบังหรืออาจจะเกะกะกับชุดดั้งเดิมในนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับ ขอปีแค่ไอคอนก็พออันนี้ปรึกษาแล้วก็โหวตกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะเรามาดูรายละเอียดชุดเกราะนะครับรายละเอียดชุดเกราะเนี่ยก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถตีบวกได้นะครับ ตีบวกก็จะเพิ่ม 3 ค่านี่แหละนะครับ Max HP Defense หลบหลีกและนอกจากนั้นจะมีการ option ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตีบวกลอง option ดูนะครับ ไปที่ Blacksmith ตีบวกเลย การตีบวกนะครับก็ใช้เหมือนแบบเดียวกับอาวุธเลยนะครับ อาวุธตีแบบไหนชุดเกราะก็ตีแบบนั้นนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปนะครับ เอาชุดทองนะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่หินตีบวกเข้าไป แล้วเราก็ทำการหวดได้เลยฮะ นี่หนึ่งสองอะไรทำนองนี้นะครับ ก็กด skip ได้ สามสี่ ห้าหก ใส่กันแตกด้วย เจ็ดพอเจ็ดแล้วนะครับ เราก็สามารถทำ option ได้ เอามา option นะครับ แบบนี้กด skip เลยแล้วกันนะครับ ก็ option ที่ได้มานะครับก็จะมีค่า defense นะครับ มีเลือดนะครับ บวกหลบหลีกอะไรแบบนี้ผสมมันมีเยอะนะครับ มีตั้งแต่สีตามข้างล่างนี่เลยนะครับ เขียวฟ้าม่วงนะครับ แล้วก็ regen ที่เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็แบบสุ่มกันเลยนะ นี่ก็จะมีเลือดผสมป้องกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องสุ่มหากันเองนะ แล้วก็ระบบชุดเกราะเนี่ยก็มีการแตกนะครับ ก็คือจะมีหลอดตัวนี้เห็นไหมเป็นหลอดแบบว่าความคงทนนะครับ ถ้าเกิดความคงทนเหลือศูนย์เนี่ย พวก stat ที่อยู่ในชุดเกราะเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ไอที่เราบวกมาเมื่อกี้นี้เราดูนะ ตอนนี้นะครับตัวเนี้ย เกาะตัวนี้บวกเลือด 600 นะครับ ตอนนี้เรามีเลือดอยู่ 2,200 ใช่ไหมเราใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 2,800 อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้บวกทันทีเลยนะ นี่คือระบบชุดเกราะนะครับ ก็มีขายในร้านค้านะครับ แล้วผมพาไปดู ในร้านค้านะครับ ที่เป็นร้านค้าของชุดเกราะเนี่ยนะครับ ก็จะมีให้ซื้ออยู่ 2 เซตด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นเซตชุดผ้ากับชุดทองแดงนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการหาของมา craft นะครับ ตั้งแต่ชุดเหล็กขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องหาของใน dungeon แล้วก็หลายอาชีพพวกคุณหลงคุณแร่อะไรมา craft กันอะไรทำนองนี้เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงนะครับ แต่มีขายอยู่ 2 เซตนะ ให้เลือกใช้งานกันนะครับเวล 1 กับเวล 10 นะครับ ต่อมานะครับระบบสัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่านะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงนะครับก็ เป็นระบบสัตว์เลี้ยงที่สามารถกดใส่ปั๊บนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงโผล่มาเลย มันก็จะเดินตามเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะไปติดที่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกห่างน้องเกินไปเนี่ยน้องจะ warp มาหาเรา warp ปุ๊บมาหาเราแบบนี้นะครับ เป็น slime นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแค่ slime จะสังเกตได้ว่าสีเนี่ยมากมายเลยครับ สีพวกนี้นะครับถ้าเราสามารถสุ่มหาได้ 16.8 ล้านสีเป็น RGB เลยนะครับ ก็แต่ละตัวของแต่ละคนเนี่ยสีไม่เหมือนกันแน่นอนครับยกตัวอย่างน้องตัวสีชมพูอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแต่ละ tier นะครับ สัตว์เลี้ยงมันจะมี tier 1 2 3 อันนี้ tier 3เห็นไหมถ้าเกิดเราใช้ tier 1เนี่ยนะครับ แล้วเราดูที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันจะตัวเล็กเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้ tier 3เนี่ยนะครับมันจะตัวใหญ่ ก็คือมันใหญ่ขึ้นตาม tier นะครับ tier 2 tier อะไรเงี้ยนะครับ เหมือนเป็นการเจริญเติบโตนะถามว่า up tier up ยังไงนะครับ เราสามารถมาที่ตรงนี้ ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จนะ เป็นโครงอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีบ้านที่เป็นคอกม้าอะไรเงี้ยนะครับ เป็น NPC เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เมื่อเข้าไปใกล้เนี่ยจะมีให้เรากดเข้าไปตรงนี้ ซึ่งจะมีสองหัวข้อนะครับ คือ upgrade tier กับ summon นะครับ summon ก็คือเราสามารถ ใช้ เศษชิ้นส่วนเนี่ยที่ drop จาก monster เนี่ยนะครับ มา craft เป็น slime ได้นะครับ ก็วิธี craft ก็ง่ายๆก็แค่กด craft ไปเลยมีแบบนี้นะครับ มันก็จะได้แบบนี้แบบสุ่มสีขึ้นมานะครับ อันนี้สีชมพูนะ ก็กด skip เลย มันก็จะสุ่มสีไม่เหมือนกันโหอันนี้ชมพูเข้ม อะไรทำนองอันนี้สีฟ้าฟ้าตุ่นๆนะครับ อันนี้ก็สุ่มกันได้นะ เป็น RGB เลยครับ ใครชอบสีไหนก็ต้องตามหากันดูนะครับ เดี๋ยวในอนาคตไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ เดี๋ยวจะมีเต็มเลยนะครับ จะมีบอสที่ขี่ได้ มี monster ตามที่อยู่ใน dungeon ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูตรงนี้ ตรงนี้มีให้สาธิตให้ดูแค่ตัวเดียว อะไรทำนองนี้วิธี craft นะ ส่วน monster มันบวกอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีความสามารถพิเศษนะครับ ก็คือตอนนี้มันเขียนอยู่ว่าทดสอบ1ทดสอบ2ทดสอบ2ทดสอบ3ตรงนี้เดี๋ยวมันจะแบบว่าวิ่งเร็วขึ้น 5%หรือไม่ก็แต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษของมันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เรามาดูการอัพ tier กันบ้างนะครับ การอัพ tier เนี่ยนะครับ ก็เข้าใจง่ายๆ โดยการที่0บวก0 1บวก1 2บวก2ไปเรื่อยๆนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์การติดคล้ายๆจะตีคล้ายๆการตีบวกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมชอบสีไหนดูก่อนเราชอบสีไหนสมมติว่าผมชอบตัวสีน้ำเงินตัวนี้เราจะเอาสีน้ำเงินตัวนี้เป็นหลักแล้วก็เอาขึ้นไว้ด้านบนนะครับ แล้วเราก็เอาตัวสีไหนก็ได้ที่เป็น tier 0เนี่ยมาบวกนะครับ ก็กด skip ไปเลยก็ได้นะครับ fail นะครับ50%นะ tier แรกแล้วก็ กดยัดไปเลย ถ้าเกิดมัน fail เนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ แบบนี้ โอ้โหทำไม fail รัวๆ เฮ้ย 50%อ่ะ โอ้ติดละ tier 1พอกด ขึ้น tier 1ปั๊บเนี่ยจะมีตัว tier 1ขึ้นมาให้เรากดแบบนี้นะครับโอกาส 20%น้อยมากๆเลยในการขึ้น tier 2แต่ถ้าเกิดแตกเนี่ยไอตัวหลักของเรามันจะไม่หายไปนะกดปุ๊บ fail เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีตัว tier 1มาอัพแล้วเราก็ต้องใช้ตัว tier 1ในการอัพขึ้นไป tier 2ไปเรื่อยๆถ้ามีตัว tier 3อะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักอะไรทำนองนี้นี่คือระบบสัตว์เลี้ยงที่ผมคิดไว้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับประเภทโจมตีด้วยถ้าเกิดเราไปโจมตี monster ตัวไหนเนี่ยมันจะช่วยเราโจมตีแล้วก็เป็น monster ช่วย buff ก็คือ monster ตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มสถานะอะไรต่างๆให้เรานะครับ monster โจมตีก็จะช่วยโจมตีแล้วก็จะมี monster ที่สามารถขี่ได้นะครับก็จะสามารถcraft จากตัวนี้แหละใช้อันนี้แหละ craft ขึ้นมานะครับแล้วก็ของที่เอามา craft เนี่ยก็จะเป็นของจากใน dungeon แล้วก็แล้วแต่นะครับผมทำมา3ช่องเนี่ยเพื่อไว้แล้วนะครับในการที่จะเอาสิ่งต่างๆมา craft นะครับและนี่คือระบบสัตว์เลี้ยงคร่าวๆนะครับยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะได้เห็นระบบสัตว์เลี้ยงแบบเต็มรูปแบบมากกว่านี้นะครับอาจจะได้เห็นสัตว์ที่ขี่ได้แล้วแต่ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาละครับนี่คืออัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับยังคงทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนานะครับยังมีไอเดียที่จะต้องลงไปในเกมนี้อีกเยอะเลยนะครับใครชื่นชอบเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาใน Discord ได้เลยใน Discord นะครับก็จะอัปเดตให้ดูก่อนใครว่าผมทำอะไรบ้างระหว่างสัปดาห์นะแล้วก็สอบถามพูดคุยได้ในช่อง General นะครับก็จะมีคนพร้อมตอบพร้อมคุยมากมายครับเข้ามาแจมกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับเราจะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อเนี่ยสำหรับแบบ RPG ของเราเนี่ยสามารถติดตามกันไว้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทาง Facebook นะครับหรือเป็น ทาง YouTube ก็ติดตามกันได้ตามสะดวกเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่อัปเดตหน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย